ทุเรียนกระดุมปีแรกนะคะ เขาบอก สิเป็นจังไดเนาะฮะ
โอ้มูไลฟ์สดเลยเหรอ
ไม่ได้ไร
มูไลฟ์สด
ตัดขายได้โลละสองร้อยสามสิบห้าแล้ว
อันเนี้ยเหรอปะ
เนี่ยนะ
อ่า
สองร้อยสามห้า
ใช่
โอ้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
แล้วถ้าเขาแล้วเขาเอาไปขายโลเท่าไหร่ปะ
มันแพงกว่าหมอนทองอีกเหรอ
ไม่ไม่รู้ค่ะ
แต่เราได้โลละสองร้อยสามสิบห้าเหรอ
อ๋อไม่ต้องผ่ากลางหรอก
ใช่
เพราะมันเม็ดใหญ่
แล้วหมอนทองอะปะ
หมอนทองมีดแหลกตัดไปได้ร้อยสามสิบ
ทุเรียนแบบเนี้ยคนมาเลชอบกิน
อืม
แต่ตอนนี้มันเกือบสองร้อยแล้วมั้ง
นะ
เขาชอบกินรสแบบเนี้ยกันอะ
อันนี้แบบ มันแบบคล้ายๆก้านยาวไหม มันยังกินกะทิทุกคน
อืมมันกินกับกะทิอร่อยนะ
อืม
กับข้าวเหนียวมูนอะ
หวานมันจริงๆไปกินตลาดสามครั้งก็ไม่เหมือนอย่างนี้
พี่ไก่
อืม
พี่ไก่
กินเมื่อไหร่ก็
พี่ไก่
กระหลอมกระแหลม
แต่เม็ดมันจะใหญ่
เละเละมั่งทางไม่เละมั่งกินเข้าไปไม่อร่อย
หมอนมันตัดหลงไว้
อันเล็กนิดเดียวเอง
พอดีเมื่อเช้านี่มาเดินมาดูทุเรียนพอเดินไปริมนู้นเอ้าให้ทุเรียนหลงอยู่นี่กองนึง
อืม อ่า อืม
นับสิบลูกอ่ะ โยนไปตั้งสี่แล้วก็
ถ้าไม่หลงนี่ไม่ได้กินเลยใช่ไหมเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่เขามาทีนี้ลูกชายเรียกให้มันไปเอาถามว่าเฮ้ยทุเรียนแม่เอาไว้ไหนแม่จะเอาไปขายน้าเป่าเขาเอาไว้เดี๋ยวญาติเขาจะมา
นั่งนั่ง
อืม
ก็เลยอ๋อ
ของป้าใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่งั้นไม่ได้กินเลยนะ
ไม่รู้ว่าใครมา
จำทางนี้แต่กวัก
ปักเรียกซื้อทุเรียน
เต็มสองฝากทางตั้งแต่ปันปัน
แล้วข้างทางจะเป็นอย่างนี้ไหม
เอาฮะ
รสชาติจะเป็นอย่างนี้ไหม
เอา
เหมือนกัน
ไม่ลืมไปแล้วเนาะ
ไม่เป็นเพราะว่าอัน
ไม่เป็นเนาะ
มันมันคนเป็นลังเจ้าเนาะเป็นลัง
นี้มันเป็นทุเรียนแก่
อืม
เจ้า
อันนี้เป็นทุเรียนสุกหล่น
เขาคงไม่ตัดแก่ขนาดนี้หรอกนะใช่ไหม
ก็บางคนมันก็ตึงไป
อืมอร่อย
บางคนมันก็ จัดดี
โอ้ของโมยเลยค่ะ
พอละ